สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องกอบควายงามเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมกลับมาเปิดควายแบงแม่ทองใหญ่ๆสองตัวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปถามรายละเอียดนะครับเนาะว่าตัวนี้เป็นสายใดทองพอใดนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับของใหญ่ๆสูงๆนะครับพี่น้องเด้อ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ควายแม่นี่ทองไปเนาะครับเพิ่งใหญ่ครับนี่
พ่อแล้วค่ะ
โอ้ทองก็พอใดครับ
สร้างอุดรค่ะ
ทองสร้างอุดรนะครับเป็นจักเดือนแล้วครับนี่ครับ
สี่เดือนกว่าจ้า
สี่เดือนกว่านะครับเนาะโอ้ตาแม่ผมมีทีเด็ดป่ะครับมีทีเด็ดป่ะนี่
มีอยู่จ้า
ใช่ครับทีเด็ดบอกผมนะครับป่ะนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้า
โอ้ตาเตรียมแจ่มจำนะครับเนาะ ของเงี้ยงามเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ยบ่ผิดหวังนะครับตัวนี้ครับ เป็นสายใดครับนี่ครับ
สายอุทัยค่ะ
เป็นสายอุทัยลอยนะครับเนาะ
จ้า
มีของเงี้ยงามเด้อพี่น้องเอ้ยสูงร้อยสี่สิบห้าเป็นบ่ครับนี่
แอนจ้า
ทองในจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนกว่าจ้า
ทองในสี่เดือนกว่านะครับพี่น้องอ๊าดของเงี้ยงามไปหามาใส่เนาะครับนี่ ของเงี้ยครับ ของเงี้ยงามเด้อพี่น้องเอ้ยช่องในสี่เดือนกว่าครับสูงร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้อง นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะไปถามเบอร์โทรถามรายละเอียดนะครับเนาะ อ๊าดพี่น้องไอ้ของเงี้ยงามครับเนี่ย ครับกล้วยครับ ผู้กำลังหากล้วยไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ยสูงร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวผมสิไปถามราคาให้เนาะครับพี่น้องเนาะกับถามเบอร์โทรถามที่อยู่ให้เด้อครับ รับประกันทองบ่ครับนี่กล้วย
ประกันท้องจ้า
บ่ได้เปิดไปหลายมันเนาะครับนี่ครับ
แสนสามหมื่นค่ะ
แสนสามหมื่น แม่นบ่ครับแสนสามหมื่นนี่ดิครับนี่
จ้า
แสนสามหมื่นเนาะครับเนาะ เปิดไปแสนสามหมื่นเนาะครับเนาะ
จ้า
แม่งครับพี่น้องไอ้ควายสูงร้อยสี่สิบห้าเปิดไปแสนสามหมื่นมานะครับพี่น้อง ของเงี้ยงามเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้นี่ครับ ไอ้กำลังหาควายเงี้ยงามพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับควายเปิดไปแสนสามหมื่นนาะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อทองก็พอสั่งอุดรนะครับเดี๋ยวผมจะพายางมึงนะครับเนาะยางมึงรอบตัวนะครับ สะท้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องภายกลางแดดเลยครับมึงเนี่ย เป็นจังแนวหรอครับมืดตื้อๆเลยครับ นี่ครับเบิ้งเอาครับนี่ครับ เอาจุงยางก้นทั้งกันนะจุงยางก้นของมึงอ่ะ มันมืดเด้อพี่น้องเด้อมันตะเวนซองครับ นี่แหละครับของเงียบงามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไปแสนสามหมื่นนะครับเนาะ ครับเปิดไปแสนสามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อของเงียบงามครับมึงเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกนะครับเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรไว้นะครับเด้อนี่นะครับเบิ่งคลิปต่อครับงามๆครับของเงียอ้างเด้อพี่น้องป๊าดสูงร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเนาะ เปิดไปที่แสนสามหมื่นบาทนะครับพี่น้องต่อรองได้จังน้อยนะครับพี่ครับป๊าดพี่น้องเอ้ยมึงถ่ายเด้อครับถ่ายบอกสมโอตัดเด้อพี่น้องเด้อ ของเงียงามนะครับป๊าดมึงถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ถุงเข่าสี่ขา กับไรสี่ขาเนาะครับเนาะ เบิ้งนั่นนะครับเขาขั้นซ้อนเปิดกว้างสวยป่ะครับพี่น้องเนี่ย โอ้เขาเปิดกว้างสวยนะครับคุณครับ ตากระแต้มนะพี่น้องบอกเผางี้แล้วเล็บหนาเล็บหลังดีนะครับพี่น้องเอามาเลยขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกหนึ่งสี่ศูนย์
หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับพี่น้องโทรเข้ามาถามผมนะครับพี่เด้อ เอาจุงยางมาพี่วนมาเฮายางจุงวนมามันยางงามๆบ่โอ้ยางเหยียบห้อยเกาดีเด้อพี่น้องครับ ยางเหยียบห้อยเกาดีเด้อพี่น้อง ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อของเงียบงามนะครับนี่ครับ เปิดเปิดไปแสนสามเด้อพี่น้อง ป๊าดของเงียบงามพี่น้องเอ้ย สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับ เอาไปเบิ่งแม่ที่สองต่อนะครับนี่ครับ ขับมาเบิ่งตัวที่สองต่อเด้อพี่น้องป๊าดตัวนี้แม่พี่น้องไอ้ของเงียบงามเด้อพี่น้องป๊าดมาเลยครับ ผมว่ามันเลียดลำน้ำนะครับความหนาความลึกนะครับตัวนี้เนาะ สุดจัดประหลัดบอกอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ของถ่ายได้พี่น้องเอ้ยตัวที่สองนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปถามรายละเอียดนะครับพี่น้องเนาะ ป๊าดของที่ตัวที่สองงามเลยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยครับ เอาโค้ยตัวนี้เป็นสายไหนเนาะครับนี่ครับ
ขายเพชรอุดรจ้า
เป็นสายเพชรอุดรนะครับทองไปครับนี่
ท้องแล้วค่ะ
ทองจักเดียนครับ
สองเดือน
ทองก็พอได้เนาะนี่ครับนี่
บ่มพันล้าน
ทองก็เบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะป๊าดสูงเท่าไหร่ครับความสูงนี่
สูงร้อยสี่สองบวก
สูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับเนาะป๊าดไปหามาใส่ครับกล้วยตัวนี้มางามเลยครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องป๊าดมาเลยครับ สุดจัดปลาบอกเลยครับตัวนี้ครับ ทองกับเบิ่มพันล้านสองเดือนเนาะครับเนาะ เป็นสายเพชรอุดรลอยไปนะครับส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบสองบวกนะครับเนาะ ของใหญ่ๆอ่างงามๆนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยไผกำลังหากล้วยไปเลี้ยงนะครับ มีสองตัวนะครับแม่ทองใหญ่ๆอ่าง ตัวหนึ่งสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อพี่น้อง เบิ่งถ่ายนะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับ ป๊าด สุดจัดประหลัดบอกเลยครับมึงเนี่ย เอามาดิเปิดไฟร้านไปไหนเนาะครับนี่ครับ
แสนสี่จ้า
เปิดไปแสนสี่หมื่นบ่ครับ
จ้า
แหม เปิดไปแสนสี่หมื่นเด้อพี่น้องเอ้ยผมว่าราคานี่บ่แพงดีพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับของใหญ่อ่างงามนะครับพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกเลยครับพวกนี้ มีที่เด็ดบ่ตัวนี้ครับมีที่เด็ดบ่
นี่จ้า
ใส่เนาะครับที่เด็ดบ่นี้ครับบอกกันนะครับบ่นี้
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อืมบักเผาใหญ่ๆเนาะครับเนาะป๊าดมันนี่พี่น้องเอ้ยเปิดไปแสนสี่เนาะครับเนาะ
จ้า
ทองกับเบิ่มพันล้านในสองเดือนมาครับเป็นบ่
จ้า
มีหยังครับตัวนี้ที่เด็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย มีเอกสารครบทั้งสองตัวนะครับเนาะ
ครบค่ะ
เอกสารครบทั้งสองตัวนะพี่น้องเด้อ เปิดไปที่แสนสี่หมื่นบาทแล้วครับ ของเงียบงามนะครับพี่น้องก็สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยพี่น้องเอ้ยตากระแต้มวันเสาร์เปิด เขาเปิดกวางสวยนะครับนี่ครับ ป๊าดลงแผ่นหลังเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับ เปิดไปที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับเนาะ ใครสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหน่อยนะครับเด้อ ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับกล้วยยูบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาจุงยางก้นหุ่นมันเข้าจุงยางมันกันนะมันยางเหยียบห้อยเกาดีปะ นี่นะครับกล้วยเฉียงๆเด้อครับผู้หญิงก็จับได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับอ๋อ สายรถถังเด้อพี่น้องเนี่ยครับ ยางจนว่า กล้วยนมๆเด้อครับจีดินกล้วยนมๆเลยพี่น้องเอ้ยยางเหยียบห้อยเกาดีเด้อครับเนี่ย อ๋อของเงียบงามเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับคุณครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบควายงามร้อยเอ็ดนี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยพอได้เป็นกำลังใจให้ผมหาควายแม่งามๆมาลงให้พี่น้องเมืองสิล่ะครับ นี่แหละครับของเงียบงามนะครับพี่น้อง เปิดไปที่แสนสี่หมื่นบาทนะครับตัวนี้ครับทองเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง ใครกำลังสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับเนาะ ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ